Lockheed T-33 Shooting Star คือเครื่องบินเจ็ตรุ่นตำนานที่กลับมาทะยานสู่ท้องฟ้าอีกครั้งในโครงการปรับปรุงยุทโธปกรณ์ของกองทัพอากาศไทย ปี 2026 ซึ่งมีชื่อรหัสว่า Blade 2026 โดยเครื่องบินลำนี้มีจุดเริ่มต้นจากบทบาทเป็นเครื่องบินฝึกนักบินไอพ่นในช่วงปลายยุค 1940 ถึงต้นยุค 1950 พัฒนามาจากรุ่น F-80 Shooting Star ที่โด่งดังซึ่งมีบทบาทในการฝึกนักบินทั่วโลกมายาวนาน สำหรับปี 2026 นี้กองทัพอากาศไทยได้ชุบชีวิตเครื่องบินรุ่นนี้อีกครั้งด้วยการอัปเกรดแบบเต็มรูปแบบ เปลี่ยนโฉมจากอดีตเครื่องฝึกเป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ในเชิงสัญลักษณ์ และยังมีขีดความสามารถทางยุทธวิธีที่ทันสมัย พร้อมปฏิบัติภารกิจในสงครามยุคใหม่ รูปลักษณ์ภายนอกของ Lockheed T-33 เวอร์ชัน Blade 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของเครื่องต้นฉบับไว้ ไม่ว่าจะเป็นลำตัวเรียวยาวปีกทรงตรงและกระจกโดมแบบ Bubble Canopy แต่เมื่อมองใกล้ๆจะพบว่ามีการอัปเกรดที่น่าทึ่งหลายจุดทางด้านเทคโนโลยีและสมรรถนะทางทหาร รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจเฉพาะทาง เช่นการรบเบาการสงครามอิเล็กทรอนิกส์และการควบคุมฝูงโดรนในสนามรบ โดยไม่ใช่เครื่องบินรบหลักแต่มีบทบาทสำคัญในภารกิจร่วมและการฝึกทางยุทธศาสตร์ ห้องนักบินของ T-33 Blade 2026 ถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมดติดตั้งจอแสดงผลแบบดิจิทัลหลายจอ MFDS พร้อมระบบควบคุมแบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick และระบบเชื่อมโยงข้อมูลความปลอดภัยสูง เครื่องบินยังมีระบบแสดงผลผ่านหมวกนักบิน HMD ทำให้การรับรู้สถานการณ์รอบตัวดีขึ้น ลดภาระนักบินและเพิ่มความแม่นยำในการปฏิบัติภารกิจ ในด้านเครื่องยนต์รุ่นเดิมที่ใช้ Allison J33 Turbojet ได้ถูกแทนที่ด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบฟานแบบบายพาสสูงรุ่นใหม่ให้กำลังมากขึ้นประหยัดเชื้อเพลิงและบำรุงรักษาง่ายทำให้เครื่องบินมีอัตราแรงขับต่อน้ำหนักที่ดีขึ้น ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณแมท 0.9 และบินได้สูงถึง 48,000 ฟุตแม้ไม่มีระบบ Thrust Vectoring แต่การปรับแต่งพื้นผิวควบคุมการบินและการเพิ่มวิงเล็ตทำให้มีเสถียรภาพดีในทุกระดับความสูง ตัวเครื่องภายนอกถูกทาสีเทาแบบสตีลด้านพร้อมสัญลักษณ์กองทัพอากาศไทยแบบพรางตัว และแถบสีแดงเฉียงซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ของโครงการ Blade วัสดุบางส่วนเคลือบสารดูดกลืนคลื่นเรดาร์ แรม เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ แม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบ แต่ก็สามารถหลบหลีกการตรวจจับในพื้นที่ความเสี่ยงต่ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของ T-33 Blade 2026 คือความสามารถในการควบคุมฝูงโดรนในสนามรบ เครื่องบินมีระบบ AI ควบคุมฝูง UAV แบบเรียลไทม์สามารถควบคุมโดรนลาดตระเวนหรือโดรนรบอิเล็กทรอนิกส์ทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการกลางกลางอากาศในการเชื่อมโยงข้อมูลจากดาวเทียม สถานีควบคุมภาคพื้นดิน และเครื่องบินรบลำอื่น ๆ เป็นการนำความสามารถของระบบดิจิทัลมาใช้ร่วมกับแพลตฟอร์มเก่าได้อย่างลงตัว แม้จะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อภารกิจโจมตีโดยตรง แต่ T-33 Blade 2026 ก็สามารถติดอาวุธได้เช่นระเบิดนำวิถี GBU 39 SDB หรือขีปนาวุธ AGM 176 กริฟฟินผ่านจุดติดตั้งอาวุธใต้ปีก 2 ตำแหน่ง หรือสามารถติดตั้งพอดรบอิเล็กทรอนิกส์แทนได้ขึ้นอยู่กับลักษณะภารกิจ ภายในห้องนักบินมีการออกแบบใหม่เพื่อรองรับภารกิจสมัยใหม่ เบาะนั่งติดตั้งระบบรองรับแรงกระแทก พร้อมสายรัดนิรภัยแบบ 5 จุดระบบออกซิเจนและความดันในห้องนักบินเป็นระบบอัตโนมัติ รองรับการบินระดับสูงอย่างต่อเนื่อง จอ HUD แบบคู่ช่วยให้แสดงข้อมูลนำร่องและเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ เบาะหลังสามารถควบคุมโดรนหรือระบบภารกิจอื่นได้โดยเฉพาะ แสดงถึงการร่วมมือระหว่างนักบินและระบบอัจฉริยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการ Blade 2026 ไม่ได้เป็นแค่การอัปเกรดเครื่องบินเก่า แต่เป็นการนำแนวคิด สงครามผสมผสานยุคใหม่ มาปรับใช้ซึ่งผสมผสานเทคโนโลยีปัจจุบันกับเครื่องบินแบบดั้งเดิมเพื่อใช้ในสถานการณ์รบแบบเฉพาะทาง เป็นแนวทางที่คุ้มค่าทางงบประมาณ และยังมีคุณค่าทางจิตวิทยาและวัฒนธรรม ช่วยแสดงศักยภาพของกองทัพอากาศไทยในการดัดแปลงทรัพยากรเดิมให้มีประสิทธิภาพในยุคปัจจุบัน T-33 Blade 2026 ประจำการหลักที่กองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ใช้ในภารกิจฝึกบินการรบเบาและการควบคุมฝูงโดรนในการฝึกยิงจริงล่าสุดเครื่องบินได้เข้าร่วมภารกิจสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ทดลองการก่อกวนคลื่นเรดาร์และการควบคุมโดรนเบี่ยงเบนเป้าหมาย ผลการฝึกพบว่าเครื่องบินสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในด้านระยะเวลาปฏิบัติการ การปรับเปลี่ยนภารกิจ และเสียงตอบรับจากนักบิน เครื่องบินรุ่นนี้ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักบินรุ่นใหม่ ด้วยรูปลักษณ์วินเทจแต่แฝงด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย กลายเป็นไฮไลท์ในงานแสดงการบินทั่วประเทศ เสียงเครื่องยนต์ที่ดุดันลำตัวที่คลาสสิกและสีแดงเฉียงของโครงการ Blade กลายเป็นภาพจำขององค์การผสมผสานอดีตและอนาคตในหนึ่งเดียว ใน นย์ฝึกนักบิน T-33 Blade 2026 ยังถูกนำมาใช้ในระบบจำลองการบินแบบเสมือนจริง ทำให้นักเรียนนักบินได้ฝึกใช้งานระบบรบสมัยใหม่ ระบบควบคุมโดรนและการนำทางสนามรบก่อนจะบินจริง ในด้านช่างซ่อมบำรุงเครื่องบินรุ่นนี้ได้รับคำชมอย่างมากว่าเป็นแพลตฟอร์มที่บำรุงรักษาง่าย เพราะมีโครงสร้างที่เรียบง่ายแต่แข็งแรง พร้อมระบบตรวจสอบสภาพอัตโนมัติที่สามารถแจ้งเตือนปัญหาก่อนที่จะเกิดการขัดข้องจริง ส่งผลให้มีความพร้อมใช้งานสูงและยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานขึ้น แม้จะเป็นเครื่องบินรุ่นเก่าแต่ T-33 Blade 2026 ก็แสดงให้เห็นว่าการปรับปรุงอย่างชาญฉลาดสามารถเปลี่ยนเครื่องบินเก่าให้กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงคุณค่าในสนามรบยุคใหม่ โดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องบินใหม่ราคาแพงเสมอไป เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ได้เข้ามาแทนที่เครื่องบินหลักอย่างไกรเพน KF-21 หรือ F-16 Viper